ค่ะ
สวัสดีอีกรอบนึงค่ะ หลังจากที่จากเขากรเขาห้องเรียน พวกเขาได้วัดอย่างลูก วัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วบ่ต้องห่วงเรื่องโควิดนะค่ะเด้อแล้วก็ล้างอย่างลูก ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะลูกเนาะบัดนี้พ่อลูกจะมาขึ้นตรงนี้คือกันนะลูกเด้อลูกจะมาขึ้นร่างกายของลูกค้าคือกัน ลูกจะต้องมีการเช็ดแอลกอฮอล์เหมือนเดิม เข้าใจความหมายบ่ลูก
ค่ะ
ลูกสิคือลูกจะถูกร่างกายของของลูกค้านะลูก ลูกจะต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดตามข้อตามอย่างน้ำโอเคเนาะอ้าวอันที่หนึ่งยกมือใส่หน้าอก ตอนนี้มือนี้แม่จะสรุปด้านหลังให้ก่อน ขออนุญาต
ขออนุญาตสัมผัสร่างกาย
สัมผัสร่างกาย
หมอ คนที่เป็นคู่คนที่หนึ่งนะลูกนะหาตัวเองให้เจอเลยคู่คนที่สองถ้านั่งหลังงอปุ๊บเนี่ยปัญหาตามมามันจะ ถ้าหลังเขายอกนะลูกหลังเขาหลังเขาเลื่อนจังสิปุ๊บเนี่ยเวลากลับคืนเขาสิฮู้จังไดว่ามันจะกลับคืนที่เดิม เพราะฉะนั้นหลังต้องอย่างลูกหลังต้องตึงใส่มือเพื่อนไว้อ่ะกลุ่มนี้กดลงไปนางเทพธิดาลูก วางมือ ปลายเล็บมันจะชนกันมันจะห่างกระดูกไขสันหลังหนึ่งนิ้วเองโดยอัตโนมัติเดินตรงไปไกลๆแล้วก็ให้มันสบายหลังไกลเท่าไหร่ยิ่งสบายหลังจำไว้ลูกนอนลงแล้วก็นับบัดนี้ลูก นับให้มันสบายหลังต้องโกงอย่างลูก แอน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นิ่งไว้ แล้วก็เตือนตัวเองว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยลูกมันจะเข้าอุ้งเชิงกราน เด้อลูกนะแต่ลูกก็ต้องเตือนตัวเองว่าระมัดระวังผู้ที่บล็อกอย่างลูก
บอกหลัง
บล็อกหลัง เพราะบริเวณบริเวณแถวเนี่ยถ้าข้าเจ้าบล็อกหลังหลายคือแม่เสียแม่บล็อกหลังสิบเทือนเนี่ยมีโอกาสเป็นอัมพาตได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะลูกนะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเป็นกลาง กลางเนี่ยมันจะเข่าตรงช่องท้อง นับดังๆลูก
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
กลางเข่าช่องท้องและกระเพาะอาหารบัดนี้กลุ่มที่ถูกนวดเบิงเบิงให้มูว่ามันจะรู้สึกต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 ึกอยู่ตรงแถวจุดกำเนิดของเส้นบัดนี้โตลูกคือกันลูกกับเบิงเจ้าของว่ามันสบายบริเวณตรงโค้งเอวเจ้าของบ่ เออ บัดนี้เขาก็เลื่อนมือขึ้นมาใส่หนึ่งเกี่ยวกับพวกระบบไตและหมอนรองกระดูกเขาก็นั่งเทพบุตร แล้วก็ดันให้เจ้าของสบายคือเก่าลูกแอน แต่ว่าบ่เบิดลูกค้าก้มหน้าเล็กๆก้มหน้าลงอีกนิดนึง มันจะเกิดเส้นลูกแล้วก็นับ
สาม สี่ ห้า
บริเวณตรงนี้เด้อลูกด้ามันจะเข้าเขาก็บอกว่าเข้าระบบไตและหมอนรองกระดูก
รองกระดูก
แล้วก็เลื่อนขึ้นมาหนึ่งแบบนี้ลูกเลื่อนมือขึ้นมาหนึ่งยังนั่งเทพบุตรอยู่คือเก่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง สองสามสี่
หนึ่ง
เข้าใต้
เรา
ราวนมเนี่ยเขาก็เบิ่งว่ามันอยู่ตรงช่วงนี้จริงบ่ เดี๋ยวลูกนะบัดนี้ถ้ามูมันยังมือบ่ทันถึงถ้ามูยังมือบ่ทันถึงลูกบ่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าหยังเพราะว่ามูกับพึ่งหยังลูกพึ่งเรียนประสบการณ์ยังหยังลูกประสบการณ์ยังไม่มี แม่นบ่มูเฮ็ดได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วอ่ะบัดนี้เลื่อนขึ้นไป เป็นหนุมานถวายแหวนก้นลอยขึ้น เอาตีนสอดเข้าไปลู่สุขุมังขอขาเดียวกันลูกแล้วก็ขาหลังเลื่อนออกไปไกลๆ เลื่อนไปไกลๆนิ้วโป้งกดใส่ลูก นิ้วโป้งกดใส่โยงลักษณะโยงมือเหมือนเดิม มือจะแบะออกทั้งสี่ลูก ดันหัวเขาจะจุอยู่ตรงหลัง แล้วก็ย่อลงมาหลายๆกลุ่มนี้โค้งโค้งหน้า โค้งโค้งหน้าดันหลังตึงๆใส่ไม่ก้มเยอะลูก หลังต้องยึดหลังเจ้าของให้ตึงไว้ลูกถ้าลูกค้าหลังงอปั๊บอย่านวดเด็ดขาดนะลูกนะมันอันตรายดันใส่มือหมอเลยลูกดันใส่มือหมอแล้วก็นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่อยๆถอนหายใจ บริเวณตรงนี้ให้บอกว่าเข้าสะบักหน้าเนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ แล้วบัดนี้เลื่อนขึ้นไปคิดกระดูกข้อข้อที่เจ็ดเลยลูก แล้วก็ดัน ย่อ ลูกค้าดันใส่มือหมอลูก
สอง
ห้ามแอนตัวตามมือหมอ
สี่
ลูกค้าต้องดันใส่มือหมอ แล้วก็ค่อยๆคลายบริเวณตรงนี้ถ้าไม่ร้อนขึ้นติ่งหูทั้งสองข้างระวังงูปัญญาอ่อน หรืออาจจะ ลงแขน หรืออาจจะลงสะบัก ก็ได้ เข้าใจ ถ้ากดลงไปบัดนี้เนี่ยกลุ่มที่นั่งอยู่เนี่ยลูกเบิ้งให้มูว่ามันวิ่งไปตรงใด บัดนี้ถ้าลูกเห็นมันบ่วิ่ง หนึ่งพึ่งสังวรโรคหยัง โรคหยังลูก
โรคเบาหวาน
กับหยังกระดูกหยังกระดูกพรุน
กระดูกพรุน
ถ้าลูกกดแล้วลูกพ่อเป็นก้อนคล้ายๆเม็ดสาคู บ่เกิดแหงหมอมะแต่ห้ามท่วงลูกค้าเด็ดขาด
มะเร็ง
บัดนี้ถ้าลูกค้าโยกหัว ฟังนะลูกนะแล้วลูกนวดขึ้นมาถึงบริเวณตรงเนี้ยลูกต้องระมัดระวังมากที่สุดคือพวกที่ มีความดันโลหิตสูง เออความดันโลหิตสูงหัวใจ ถ้าลูกนวดแล้วปุ๊บเนี่ยเห็นหน้าข้าเจ้าแดงขึ้นลูกต่ำลึงขึ้นอย่างเนี้ยลูกต้องรีบหยุดทันที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้าเจ้าจะเกิดอาการคลื่นไส้ แล้วถ้ายอกหัวปั๊บเดี๋ยวลูกลองลองยอกหัวเจ้าของลองจังสี่มึง แล้วก็หยุดปะเนี่ยลูกเกิดอาการยังเวียนหัวถ้าลูกถ้าลูกนวดแถวเนี่ยถ้าข้าเจ้ามีอาการเป็นที่ลูกกำลังยอกหัวอยู่เมื่อกี้เนี่ยนั่นแหละลูกหยุดทันทีเพราะสมองมันอย่างลูก มันเริ่มเป็นอย่างแล้ว ถึงขั้นข้าเจ้าอ้วกเด้อลูกนะเส้นเลือดในสมองจะแตกได้เพราะฉะนั้นลูกต้องระมัดระวังให้มากที่สุดสำหรับนวดบริเวณพวกนี้ขึ้นมาโอเค อ่ะแล้วก็นวดกลับลงไปถึงได้แค่หนึ่ง โนยังไม่เปลี่ยนขา ความอดทนจะทำให้เราเป็นคนเก่งลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออมันสามารถไปได้ทุกที่ ไปไปถึงกลางอย่าเพิ่งเปลี่ยนขา คนเรามีความอดทนเราจะเก่งลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตรงนี้ต้องเข้าสะบักหน้า เขาสะบักหน้าแล้วก็ยุดอยู่ตรงสะบักหน้า ถ้าในกรณีของทานัง ถ้าในกรณีของทานังลูกจะนวดลงได้ถึงแค่หนึ่งเท่านั้นเอง โอเค อย่านวดเลยหนึ่งล่างลงไปเด็ดขาด มันจะโดน กระเพาะอาหาร สำหรับในกรณีท่านั่ง เดี๋ยวลูกนะลูกค้าจะเกิดอาการคลื่นไส้ได้ ถ้าในกรณีของนอนคว่ำนวดขึ้นนวดลงได้ นอนตะแคงนวดขึ้นนวดลงได้แต่สำหรับท่านั่งห้ามนวดลงเด็ดขาด จำไว้ว่าถึงแค่ตรงนี้ ถึงแค่หนึ่งแล้วลูกก็ลงไปเริ่มต้นใหม่ ลงไปเริ่มต้นใหม่ก็เป็นนั่งอย่างลูกนั่งเทพธิดา ขึ้นมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า